สวัสดีครับ ชิมชมดมกาแฟวันนี้นะครับ เรายังอยู่ในพื้นที่ของสมุทรปราการ Bangkrajao แล้วก็อยู่ใกล้ๆตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับผมบอกว่าตอนนี้เสียวมาก สูงอยู่สูงเสียว <laughs> นะวันนี้เรามาชิมกาแฟกันที่ The Ozone Cafe นะครับ ร้านเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของ Bangkrajao อยู่ไม่ไกลจากตลาดน้ำบางน้ำผึ้งมากนักนะครับ เดี๋ยวตามผมเข้าไปข้างในครับว่าร้านมีอะไรกันบ้าง หลังจากนั้นก็เดินมาหน้าประตูก็จะเจอซุ้มประตูของเขานะ เป็นซุ้มปูนแล้วก็มีต้นไม้ นะร่มรื่นเลยเดินเข้ามา เดินเข้ามาในร้านเนี่ยก็จะเจอตัวอาคารนะครับก็จะมีเคาน์เตอร์สามารถสั่งอาหารได้มีโต๊ะนั่ง นั่งอยู่ในร้านนะมีบ่อน้ำนะครับ แล้วก็ตัวอาคารสามารถขึ้นไปชั้นสองได้ชมวิวได้ นะบรรยากาศสวยงามเห็นท้องทุ่งนะแล้วก็มาสูดโอโซนกันนะครับ เดินทะลุตัวร้านเข้ามาด้านหลังเนี่ยจะเป็นคลองแล้วก็จะเป็นที่นั่งแบบแบบซุ้มอ่ะแบบซุ้มเป็นสวน นะเป็นคลองนะน่าจะเป็น สวนมะพร้าวเก่า นะครับ แล้วก็ เป็นนั่งแบบเพิงเพิงหมาแหงนน่ะนั่งเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกแล้วก็นั่งกับเสื่อนั่งกับเบาะรองนั่งแล้วก็ มีขันโตกให้นะครับกินอาหารมีเครื่องดื่มนะครับวันนี้ที่มาเนี่ยก็จะมี อาหารก็จะเป็นอาหารพื้นๆนะครับก็สั่งข้าวผัดกะเพรามากินกันสั่งส้มตำอาหารง่ายๆนะ ไม่ไม่ต้องเรื่องมากสำหรับอาหารกันมากนักแล้วก็มีพวกคอหมูย่างก็โอเคนะยำหอยแครงใช้ได้รสชาติจัดจ้านเลยนะครับ แล้วก็มีพวกเฟรนช์ฟรายทอดอะไรต่างๆเนี่ยเด็กๆมาได้เลยมามากันเป็นครอบครัวได้เลยนะส่วนเครื่องดื่มเนี่ย ตัวกาแฟเนี่ยก็ได้สั่ง อเมริกาโน่ร้อนเข้ามาชิม แต่ไม่ได้ถามเจ้าของนะว่าเขาใช้กาแฟจากที่ไหนคั่วกลางคั่วอ่อนคั่วเข้มไม่ได้ถามเขานะครับ แต่ว่าพอชิมเข้าไปแล้วเนี่ยก็คือไม่เปรี้ยวนะแล้วก็ไม่ขมมาก รสชาติกำลังดีกลางๆกินได้เหมือนเหมือนร้านทั่วไปนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มอย่างอื่น มันก็จะมีพวก น้ำลิ้นจี่น้ำต่างๆที่เป็นพวกผสมโซดา mix ต่างๆอะไรเงี้ย มานะครับ แนะนำให้มาเลยมาสูดโอโซนกันมาเป็นครอบครัวมาเป็นคู่นะครับ มากินข้าวร้านเนี่ยก็จะเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ สิบโมงครึ่งจนถึงหกโมงเย็นนะแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ใครสนใจนะตามมาผมแนะนำบรรยากาศดีจริงๆชิลๆมารับโอโซนนะครับเขามีเพจ Facebook นะแล้วก็ ไลน์ของร้านด้วยเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ครับ ครับและทั้งหมดก็คือชิมชมดมกาแฟบายครัวมทหนึ่งของ อี พี นี้นะครับใครสนใจก็ตามมาได้นะครับบรรยากาศเขาดีจริงๆรสชาติอาหารก็โอเคเครื่องดื่มก็โอเคนะครับมากันได้แถวใกล้ๆตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง เอาล่ะก่อนจบครับฝาก ติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ต่างๆมีอะไรให้กดกดเข้าไปนะครับ วันนี้ชิมชมดมกาแฟไปก่อนครับสวัสดีครับ